วิธีการรวมคอลัมน์2คอลัมน์ใน Excel ให้อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ให้เป็นในรูปแบบของลักษณะอย่างนี้ อย่างอันนี้ตัวเลขแยกจากข้อความ เราต้องการจะเอามารวมกันให้เป็นลักษณะแบบนี้ จะมีวิธีการอย่างไร เริ่มจาก กดเข้าไปในเซลล์ว่างที่เราต้องการก่อน จากนั้นกดพิมพ์สูตรเข้าไป โดยสูตรของเราก็คือต้องการที่จะให้ช่อง B4 รวมกับช่อง C4 ซึ่งตรงจุดตรงกลางคือเราต้องการให้เชื่อมด้วยจุด เราก็ใส่ในลักษณะแบบนี้ไปได้เลย จากนั้นเราก็เคาะที่ว่างระหว่างจุดอีกหนึ่งที่ แล้วค่อยใส่ฟันหนูและใส่เครื่องหมาย and ต่อด้วยคอลัมน์อันที่สองที่เราต้องการจะใส่ จากนั้นกด Enter เพียงเท่านี้ก็ได้ประโยคที่เชื่อมต่อกันแล้ว ถ้าต้องการให้ใส่สูตรแบบนี้ในทั้งแถวยาวๆ ก็กดคลิกที่เซลล์หนึ่งครั้ง แล้วเอาเมาส์ไปที่มุมตรงนี้ให้ขึ้นเครื่องหมายบวก แล้วลากลงไปยาวๆ ข้อความทั้งหมดในช่อง B และ C ก็จะรวมกันในลักษณะนี้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นวิธีการรวมคอลัมน์ของ B และ C รวมกันได้แล้ว สามารถทำรวมกับในลักษณะคอลัมน์อื่นๆได้